สวัสดีครับ ผมเล็กอานนท์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โกดัง RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่า แต่วันนี้ผมมีรถรุ่นหนึ่งที่มีเท่าไหร่นะครับ ขายหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่ชั่วโมง ไม่กี่วัน เป็นรุ่นอะไรเนี่ย ก่อนอื่นนะ ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe ให้หน่อยนะ และกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดรถรุ่นนี้และรุ่นอื่นๆเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกัน ไป นี่เลยนะครับ รถรุ่นที่ผมพูดถึง คือ Revo 2.4 EP Runner ปี 2017 เกียร์ออโต้ทำไมนะครับ รุ่นนี้ถึงมาเท่าไหร่แล้วก็ขายหมดและขายหมดไวด้วยนะครับ เพราะว่าราคา ไม่น่าข้าม 400,000 น่าจะอยู่ 3 ปลายๆนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่ได้มีแค่คนซื้อไปใช้ มีทั้งคนซื้อไปขายด้วยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยราคารถถูกกว่าตลาดอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นตัวนี้นะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ เป็นหน้าตัวปี 2017 สภาพเนี่ยจะคละกันไปแล้วแต่คันนะครับ ส่วนภายนอกภายในเนี่ยถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะ ก็แอดผมมาแล้วกันเดี๋ยวผมส่งให้ เพราะว่าที่ผมเปิดให้ดูไม่ได้ในคลิป เพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ วันนี้รถเนี่ยยังไม่สามารถรู้ราคาหรือว่ายังไม่สามารถเปิดไปถ่ายสภาพอะไรต่างๆ ได้ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา ต้องมีทางพี่ช่างนะครับพี่ช่าง PDI ของอาคเนเนี่ยแหละ จะตรวจสอบรอบคันก่อนนะครับ ว่าสภาพเป็นไง ตรวจสอบเลขไมล์ก่อนนะครับ ว่ามีการกรอหรือว่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าที่เนี่ยรถต้องไมล์แท้ทุกคันนะครับรถต้องไมล์แท้ทุกคัน เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยเรื่องนี้ แล้วก็เช็คว่ารถเนี่ยเช็คระยะตรงกับ ตามรอบไหมนะครับ แล้วก็สภาพรถเป็นยังไง มีโดนตรงไหนบ้างนะครับเขาตรวจให้แบบครบนะครับ อันนี้ก็คือว่าเวลารถเข้ามาจะผ่านขั้นตอนนี้ทั้งหมดทุกคัน นะผ่านขั้นตอนนี้ปุ๊บทีเนี้ยเขาก็จะประเมินราคานะครับ จากตลาดมือ 2 ทั้งหลายแล้วก็ลานประมูลอีก 7 แห่งมาเฉลี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้ตั้งราคาให้ต่ำกว่าตลาด เพราะว่าเขาต้องการที่จะระบายรถให้ไวที่สุด เพราะว่าเขาเอารถเนี่ยไปปล่อยเช่ามาแล้วเขาได้กำไรมาส่วนหนึ่งทีเนี้ยเขาก็จำเป็นจะต้องขายเพื่อเอาต้นทุนนะครับคืนเพื่อที่จะเอาไปซื้อใหม่แล้วปล่อยเช่ากันต่อเนื่องแบบนี้ นี่คือเหตุผลนะครับทำไมรถหมดสัญญาเช่าราคาถึงถูกกว่าตลาด แต่ว่ารถหมดสัญญาเช่าของที่นี่นะครับจะเป็นการเช่ารถระยะยาวทั้งหมด 5-7 ปี แล้วแต่สั้นกว่านั้นยาวกว่านั้นเป็นบางเคสนะครับจะคนละแบบกับรถเช่าระยะสั้น เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะอาจจะมีพี่ๆหลายคนสงสัยว่าคนขับรถเช่านะครับ จะดูแลเหมือนรถตัวเองไหมจะดีไหมอะไรยังไงนะครับ ผมอธิบายแยกก่อนนะ คือตอนขับขี่เนี่ยเราไม่รู้หรอก แต่ตอนการบำรุงรักษา การตรวจสภาพอะไรพวกนี้เขาจะมีมาตรฐานในการที่เขาให้ทำอยู่แล้ว อย่างการเช็คระยะถ่ายของเหลวนะครับ ปรับซ่อมนู่นนี่นั่นต้องตามรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางเป็นน้ำมันเครื่องไม่มีการลากรอบใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ต้องตามมาตรฐานของเขาเท่านั้นนะครับ เขาจะมีตรวจเช็คตลอด แล้วก็ต้องเข้าสู่ด้วยที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีสำหรับรถหมดสัญญาเช่าคือข้อดีหลักๆ เลยนะ แล้วก็ราคาถูกอันนั้นก็คือข้อดีอยู่แล้วนะสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้เอง ซื้อให้ลูกน้องใช้ รวมทั้งพี่ๆเต็นท์ที่ซื้อไปขายก็มาซื้อกันเยอะมาก รุ่นนี้บอกเลยมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ ถ้าคนที่เคยซื้อรถจากที่นี่น่าจะรู้ว่าราคาเปิดแป๊บเดียวแย่งกันจองแบบ เหมือน flash sale อะนะครับ เหมือน flash sale คือเปิดปุ๊บจองปั๊บนะครับ ก็ บางช่วงนะรถจะเข้าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะรู้ว่าช่วงไหนรถเข้ามาอะไรยังไงบ้าง หรือหารุ่นไหนอยู่นะครับ บอกผมไว้ถ้ามีเข้ามาผมจะแจ้งไปนะครับ แจ้งไปปุ๊บเนี่ยผมจะแจ้งตั้งแต่รถเข้ามานะครับ แล้วก็ขั้นตอนการจองทำยังไงถึงจะจองได้จองได้ช่วงไหนรถมาตอนไหนจองได้ คืออันดับแรกเลย รถมาเนี่ยมาจอดแบบนี้ยังจองไม่ได้ ไม่มีใครจองได้ทั้งนั้นนะครับ ต้องรอช่างตรวจเสร็จ ต้องรอประเมินราคา 3 ต้องเปิดราคาแล้วเท่านั้นถึงจะจองได้นะครับ ต่อให้โอนจองพร้อมโอนจองแค่ไหนก็ยังไม่ได้นะครับ ต้องรอราคาเปิดแล้วก็จองพร้อมกันใครจะเป็นคนได้จองก่อน อันดับแรกคือคนที่ตัดสินใจได้ไวที่สุดนะครับ คนที่ โอนจองก่อนนะครับ ก็ จะเข้ามาดูรถทีหลังหรือว่าอะไรไงก็ได้นะ ผมอธิบายขั้นตอนก่อน คือเวลารถมาผมจะแนะนำให้จองกันก่อน นะครับ แล้วสะดวกเข้ามาดูรถเมื่อไหร่ค่อยเข้ามา ถ้าเข้ามาดูไม่ชอบหรือว่าอยากเปลี่ยนคันได้หมดนะครับ เอาเงินจองคืนก็ได้ แต่ที่แนะนำให้จองก่อนเพราะว่าไม่ทัน พี่บางคนเนี่ยเขารอสะดวกค่อยเข้ามาพอเข้ามารถไม่อยู่แล้ว กลายเป็นว่า ตัวทางลูกค้านะครับจะเสียเวลาเอง อันนี้ผมแนะนำก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นข้อดีต่อพี่ด้วยนะ เพราะว่าคือรถพวกนี้มันมาไวไปไว แล้วก็ที่นี่นะครับรถหมดสัญญาเช่าเข้าเยอะสุดในประเทศนะครับ แต่รถพวกนี้ไม่พอขายนะครับ มีเท่าไหร่มันก็ขายหมด แสดงว่าคนต้องการรุ่นพวกนี้เยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อัลติสนะครับ Vios Yaris นะครับ หรือว่าพวกรถตู้อะไรก็ตามนะ เนี่ยอันนี้หลักๆที่ผมเอามาให้ดูก็คือวันนี้รถเข้า4คันนะครับ ก็น่าจะพักหนึ่งราคาน่าจะเปิดนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเข้ามาเดือนหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันนะ ก็มีช่างตรวจสอบกันแค่ไม่กี่คน เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบในการประเมินราคาสักพักหนึ่ง แต่ตัวนี้ผมมั่นใจว่าราคาน่าจะไม่ข้าม 400,000 นะครับ ราคาน่าจะไม่ข้าม 400,000 กับปี 2017 เลขไมล์น่าจะแสนปลายถึง 200,000 กว่า แล้วแต่รถปี 17 เลขไมล์ 200,000 กว่าไม่ได้เยอะเลยครับ รถ 8 ปีนะครับ 200,000 กว่า ไม่กี่หมื่นนะครับ ประมาณ 30,000 ไม่เกินนี้นะครับ 2-3 หมื่นโล ผมว่าวิ่งกำลังดีโอเคด้วย แล้วก็ที่สำคัญประวัติเช็คได้หมดทุกจุดเอกสารชัดเจนนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ของอาคเนย์ทุกคัน อันนี้คือปี 2017 ใครที่ตามหาอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทาง ข้อมูลด้านล่างนะครับ รายละเอียดด้านล่างก็ทักมานะ ทักมาถามว่าราคาออกหรือยังหรือว่าอะไรยังไงนะ แต่ผมคำนวณคร่าวๆให้ไม่น่าจะเกิน 400,000 แล้วก็มีทางฝั่งนู้นนะครับที่เป็นตัว Toyota นะครับ Corolla Altis เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ กับราคา 300,000 ต้นปี 2017 นะครับ เลขไมล์ประมาณ 200,000 ราคานี้นะ มาเท่าไหร่ก็หมดเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไง รวมไปถึงพวกกระบะแคปเตี้ย กระบะแคปยกสูง กระบะ 4 wheel อะไรทั้งหลายแหล่นะ ช่วงนี้มีรถหลากหลายรุ่นที่เข้ามาให้เลือกนะครับ แล้วแต่ช่วงๆ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้จะมีเฉพาะรถตู้เลยนะครับ รถตู้หน้ายาวตัวเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะ ก่อนที่รถตู้จะมีให้เลือกเยอะแบบนี้ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ขาดเหมือนกัน รถตู้ออโต้เข้ามา 10 คันหมดนะครับอ่ะมาดูตัว Toyota นะครับ Corolla Altis จะมี 2 โฉมนะครับที่ขายกันปัจจุบันนะครับที่มีรถเข้ามาให้เลือกซื้อกัน จะมีตัวโฉมปี 2020 แบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 ต้นถึง 400,000 กลาง แล้วแต่เกรดรถนะ แล้วแต่ A B C D E แล้วแต่ว่ากันไปตามเกรดรถและเลขไมล์เกรดรถเนี่ยไม่ได้บอกแค่สภาพรถอย่างเดียวบอกถึงรวมถึงเลขไมล์ด้วยนะครับอาจบางคันอ่ะ อาจจะ CD แต่ไม่ได้ชนเลยก็มีเป็นเพราะเฉพาะตัวเลขไมล์นะครับ นี่ โฉมเนี้ยคือตัวปีโฉม 20 นะครับ ส่วนมากจะเป็นตัว 1.6G ราคาอยู่ 4 ต้นถึง 4 แสนกลางๆ เลขไมล์ก็เฉลี่ยกันไปหมื่นปลายแสนต้นแสนปลายนะครับ จะเป็นปีแบบนี้ราคาเฉลี่ยอยู่คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนมากถ้าเจนเนี้ยลูกค้าจะซื้อไปใช้เองเยอะ แต่ถ้าเป็นฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นปี 2017 เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า 2017 ไอ้รถราคา 200,000 ปลายถึง 300,000 ต้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ 20 เหมือนกันนะครับ เป็นโฉม 20 21 แต่ถ้า 21 เนี่ยราคาจะโดดไป 4 ปลายถึง 500,000 ต้น คันนี้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ 200,000 ก็อีกน่าจะอีก 10,000 กับราคา 307,000 บาท 300,000 นะครับ ราคาตัวนี้ 307,000 บาท ลองเทียบราคาตลาดได้จะถูกกว่า จะต่ำกว่านะครับ ตัวนี้ทั้ง 2 คันเลย เดี๋ยวไปดูทีละคัน คันนี้นะครับก็สภาพเนี่ย อันนี้คือสภาพเดิมๆหลังจากคืนมา ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มีการเอารถไปอาบน้ำหรือว่าอะไรนะครับ ก็จะมีเฉพาะตัวเจ้าของเก่าเขาทำมา แต่หลักๆเนี่ย จะต้องมาเคลมหลังจากซื้อกันเสร็จแล้วนะ เคลมอะไรยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ดู อันนี้นะครับคือรถเข้ามาตอนที่ช่างตรวจสอบเนี่ยที่ผมบอกว่ามี ทางพี่ๆช่างตรวจสอบว่าโดนอะไรมาบ้างพอเขาตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะวงเป็นจุดแดงๆแบบนี้ เพื่อที่จะออกใบเคลมให้กับรถคันนี้นะครับ นี่อย่างชิ้นนี้นะครับจะมี 3 จุดก่อนฝั่งนี้ คือออกใบเคลมนะครับเวลาซื้อแล้วก็เอาไปเคลมเองก็ได้ หรือจะฝากเคลมได้ทั้งหมดนะ แล้วก็ฝั่งนู้น ลองไปดูสภาพกันนะครับสำหรับรถ 8 ปี มีฝั่งนี้ นี่ก็มีแต่เฉพาะตัวรอยเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีตัวโดนหนัก ด้านหลัง ไม่มีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้ราคาไล่เลี่ยกันทั้งหมด 2 ปลายถึง 3 ต้นไม่เกิน300,000ไม่เกิน 310,000นะครับนี่ 8905 เห็นไหมบางคันก็ไม่โดนอะไรมาเลย บางคันก็โดนนิดหน่อยแล้วแต่สภาพนะครับ อย่างที่ผมบอกเลย เลขไมล์จะเฉลี่ยอยู่ประมาณแสนปลายถึง 200,000 ต้น เป็นค่ามาตรฐานนะครับของรถ 8 ปีนะครับสำหรับตัวคันนี้จะเป็น 1.8e แล้วก็ส่วนมากเนี่ยมันจะเฉลี่ยกันมา 1.8 เนี่ย 10 คันจะมีสักประมาณ 2 คัน คันนี้ 1.6 ครับ นี่ 300,000 ต้นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้า 1.8 ราคาจะต่างกันแค่หลักหมื่น ต่างกันไม่เยอะ อันนี้ร่องรอยรอบคันน้อยมากนะครับ น้อยมาก ยังไม่ได้เคลมนะ อันนี้คือรถมาตามสภาพเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกัน แล้วก็รถตู้นะ ที่นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้เกรด A เลยนะ ราคา 1,152,000 นะครับ ราคาถ้าพูดตรงๆ รถตู้ราคาพอๆกันนะครับกับตลาด แต่ ที่ต่างกันคือมีรถให้เลือกเยอะที่สุดในประเทศแน่นอน ถ้าเป็นรถตู้หน้ายาวนะครับ ที่นี่มีให้เลือกเยอะแน่นอน เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้คือตอนแรกเข้ามาเยอะกว่านี้ ตอนนี้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือครึ่งหนึ่งตอนแรกมีหลายร้อยคันมากนะครับ อยู่ทางด้านนู้น ทั้งออโต้ทั้งธรรมดาเลยนะ แต่ถ้าธรรมดานะครับ เกรด A เลยนะ ราคาเนี่ย 969,000 รถตู้เกรด A แต่ถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้ 1,152,000 อยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่รถที่นี่ทุกคัน ถ้าพี่ซื้อสดฟรี VAT นะครับ ไม่มี VAT 7%นะจะมีเฉพาะตัวค่าจัดโอนกับค่า Excess กรณีที่ฝากเคลม นี่รถตู้หน้ายาวนะครับ ที่ผมบอกว่ามีให้เลือกเยอะ เห็นไหมตอนแรกมีประมาณ 6 แถว 7 แถว อันนี้แค่สาขาบางนานะครับ ยังมีสาขาเทพารักษ์อีก 1 สาขา ฝั่งนี้จะเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ ราคาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่เริ่มต้นนะ 995 995,000 ถึง 1,152,000 แล้วแต่เกรดแล้วแต่สภาพ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ บางคันนะ มีแอร์ไมโครบัสติดมากับตัวรถด้วย อย่างที่ผมบอกแต่ละคันมาไม่เหมือนกันครับ บางคันมีกล้อง บางคันไม่มีกล้อง แล้วก็บางคันมีแอร์ไมโครบัสแต่แอร์ไมโครบัสเนี่ยมีแค่ 10 คัน เปิดแป๊บเดียวขายหมดเลยนะครับ และนานๆจะมาทีไม่ได้มีบ่อยนะครับ เราไม่สามารถ request ได้ เราจะเป็นการขายรถตามสภาพแบบนี้เท่านั้นนะครับ แบบคันไหนมีอะไรติดมาก็ให้แบบนั้นไปเลย ฝั่งนี้นะครับคือเกียร์ ออโต้ทั้งหมด ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคละกัน ระหว่างตัวออโต้กับตัวเกียร์ธรรมดา รวมไปถึงตัวหน้าสั้นก็มีโม่งใหญ่นะครับโม่งใหญ่เนี่ยปี 19 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่า นี่ 700,000 กว่านะครับ เป็นโฉมนี้แต่จะเข้ามาน้อยนะครับ จะน้อยกว่าหน้ายาวมาก หน้ายาวเนี่ยจะเข้ามาเยอะสุด เพราะว่าเวลาปล่อยเช่าเนี่ยตลาดจะต้องการหน้ายาวเยอะมากกว่านะครับปล่อยหน้าสั้นเนี่ยจะเป็นตัวรองลงมา แล้วก็โม่งน้อยเนี่ยแทบไม่มีเลยนานๆจะมาทีนะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมเช่าเป็นตัวหน้ายาวแบบนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ 969,000 เกียร์ออโต้ 1,152,000 ราคาถ้าเป็นรถตู้นะ พอๆกันนะครับกับตลาดนะครับ อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่มีรถให้เลือกเยอะที่สุดในประเทศนะตอนนี้สำหรับรถตู้หน้ายาวนะครับ ย้ำนะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยมีออกมาประมาณ 5,000 คันต่อปีนะครับ เฉลี่ยคร่าวๆ อาคเนเนี่ยจะซื้อประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อมาปล่อยเช่า เพราะฉะนั้นรถก็เลยจะมากองอยู่ที่นี่ซะส่วนมากนะ แล้วรถตู้เนี่ยจะหมุนเวียนตลอดนะครับ เวลามาจอดแล้วก็ขาย แล้วรอบใหม่ก็จะเข้ามาเพิ่มนะครับ จะวนแบบนี้ตลอด เพราะฉะนั้นจะมีรถตู้หน้ายาวให้เลือกมากที่สุดนะตอนนี้ ราคาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะมีทั้งเกรด A ถึง E แล้วแต่พี่นะครับว่าอยากได้แบบไหนอยากได้รถสวย ก็เอาตัว 1,152,000 ไป แต่พอมาดูอยาก save หน่อยได้มีอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความสะดวก อันนั้นเข้ามาว่ากันนะครับ แต่อยากให้ดูหลักๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ รถตู้ทุกคันเป็นปี 20 ทั้งหมดหน้ายาวที่มีเข้ามา ไมล์เนี่ยมีตั้งแต่หมื่นต้นเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาหมื่นปลายยังมีเลยประมาณ 19,000 18,000 ยังมีนะครับ ใช้งานน้อยมาก ไปจนถึง 200,000 กว่า เนี่ยอันนี้คือราคาจะวัดตามสภาพรถว่าโดนอะไรมา แล้วก็เลขไมล์เยอะแค่ไหนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอัลติสอีกเช่นเคย จะมีไฮบริดนะครับไฮบริดฝั่งซ้ายเนี่ยราคาก็ น่าจะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าคันนี้ไมล์เยอะ ไมล์เยอะนะครับ ไมล์ 300,000 กว่า อัลติสไฮบริดนะครับปี 2020 แล้วก็แคมรี่ก็มีเข้ามานะครับแคมรี่ตัว 2.5 Sport หรือว่า 2.0 แต่ส่วนมากหลักๆ ถ้าเป็นตัว Toyota Camry นะครับจะเข้ามาเป็น 2.5 2.0 จะเป็นส่วนน้อยมาก เดี๋ยวลองดู 2 คันนี้เทียบกัน ฝั่งขวาเนี่ยนี่นะครับจะเป็นตัวปี 2021 ฝั่งซ้าย 19-20 ครับ 21 คันนี้ราคาจะอยู่ 839,000 เป็นตัว 2.5 Sport ครับ ตัวนี้เลขไมล์ 90,000 นี่เลย 2.5 Sport แล้วก็อีกคัน 2.0 คันนี้บอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะครับ 2.0 2.0 เนี่ยถ้าเป็นปี 19 ราคาอยู่ 700,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนมากจะเป็นปี 19 20 ก็จะขยับมาเป็น 700,000 ปลาย นี่นะ Camry 2 คัน แล้วก็ HRV มีหลายรุ่นนะครับ รวมไปถึงตัวกระบะที่เป็นหัวลากแบบนี้ กระบะแบบนี้ราคาจะมีตั้งแต่แสนกว่าบาทถึง 200,000 ต้น ราคาจะถูกมากนะครับ ลงเล่มอะไรครบเรียบร้อยพร้อมใช้งานเอาไปลอกสติกเกอร์กันเอาอีกทีนะครับสำหรับตัว รถที่เป็นหัวลากแบบนี้นะครับ หรือว่ากระสือแล้วแต่เรียกแล้วกันนะแต่ว่ามีหลายคันอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ รวมไปถึงตัวหัวเดี่ยว หัวเดี่ยวก็ มี Isuzu ที่เป็นปี 23 ปี 24 ช่วงนี้นะมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับ มาให้เลือกหลากหลายสภาพด้วยรถเข้าเยอะมากนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ เพราะฉะนั้นใครตามหารุ่นไหนอยู่รีบทักบอกผมเลย ถ้ามีผมจะรีบส่งให้พี่ๆเลยนะครับ แล้วก็รถที่รออีกประเภทหนึ่งที่ตลาดต้องการนะครับ คือตัว E ปี 20 แบบนี้ คือแบบนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 กลางถึงปลาย แล้วแต่เกรดสภาพนะครับ จะเป็นปี 2020 เป็นตัว E p r e n e r นะครับ เกียร์ออโต้แต่เกียร์ธรรมดาก็มีราคาก็จะต่ำกว่าหลักหมื่นแบบนี้เลย คือแบบนี้นะครับก็เป็นรถที่มาแล้วหมดไวเหมือนกัน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ช่วงนี้มีเข้ามาคือตัว 2.8 Rocco ปี 2020 ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 690,000 นะครับ เป็นตัวท็อปขับ 2 เกียร์ออโต้เช่นกัน แล้วแต่คันนะครับ แต่ว่ารอบนี้รถกระบะที่มาจะพร้อมแครี่บอยมีทั้งทรงสูงแบบนี้ แล้วก็ทรงเตี้ยนะครับ จะมีแล้วแต่เลือกเลย อย่างที่ผมว่าต้องมาก่อนถึงจะได้เลือกก่อนนะครับ คือจองก่อนจะได้สิทธิ์คันนั้นไปก่อนนะครับ บางทีก็ มาชนกันก็มีนะครับ แต่ก็ต้องให้สิทธิ์คนที่พร้อมโอนก่อนนะครับ Rocco นะครับปี 2020 นี่ แล้วก็ 4x4 4x4 เนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ 4x4 ถ้าเป็นตัว 4 ประตูเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 700,000 กลางถึงปลาย 700,000 ต้นถึงปลาย แล้วแต่จะมีช่วงแตกต่างกันเยอะ เพราะว่าด้วยสภาพด้วยเลขไมล์มันมี หลายอย่างนะครับที่กำหนดทำให้ราคามัน diff ประมาณนี้ 4 ประตูเตี้ยก็มีส่วนมากรอบนี้อย่างที่ผมบอกจะพร้อมแครี่บอยทั้งหมดแล้วก็คันนี้ขับ 4 คันนี้ราคาเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับเปิดแค่คือเปิดปุ๊บจองปั๊บเลยคันนี้ราคา 499 ปี 2017 เป็นตัว 2.8 ออโต้นะครับ 2.8 ออโต้ปี 2017 ไมล์ประมาณ 200,000 ต้น คือ ถ้าปี 17 เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นรถที่ฮอตมากนะครับเป็นรถที่มาเท่าไหร่ก็หมด แล้วก็คันนี้ที่รอราคาเปิดเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาคือตัว 2.8 ปี 17 ขับ 4 เหมือนกัน แต่เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับคันนี้นะครับ รอราคาเปิดพร้อมแครี่บอยหมดนะทั้งหมดพร้อมแครี่บอยเหมือนกัน Isuzu ขับ 4 ก็มีนะครับ Isuzu ตัวนี้จะเป็น V-Cross เครื่อง 3,000 ปี 2021 นะครับ ปี 2021 แล้วก็ Fortuner รถ PPV นะครับ มีทั้ง Fortuner ทั้ง m ิ X วันนี้ผมก็พามาดูทั่วเลยนะ ทั่วเลยนะครับ ทุกคันทุกรุ่นนะครับ ที่มีที่เนี่ยผมจะพาไปดูหมดนะ เพราะฉะนั้นหารุ่นไหนอยู่นะครับ ด่วนๆเลย ถ้ามันมีรถอยู่แนะนำให้รีบเลยนะพี่นะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะต้องรอไปอีกพักหนึ่ง หรือว่าถ้าไปดูมือสองเราก็ไม่รู้ว่าเลขไมล์แท้ไหมเราต้องจ้างช่างไปดูใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่รู้ประวัติรถด้วย อาจจะดูได้แค่บางคัน Fortuner เนี่ยจะเป็นปี 19 กับ 20 นะครับ มีทั้งขับ 2 และก็ขับ 4 ใครสนใจหรือตามหารถรุ่นไหนอยู่นะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ 0836169983 นะครับ ที่นี่อยู่ที่บางนาติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับ ทักมาขอ location ได้แล้วก็นัดวันและเวลากันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญโทรมานะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยยิ่งดี กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถราคาถูกกว่าตลาดแบบนี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ